อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยอ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Going Medieval นะครับผมเฮ้ยหน้าหนาวนี้รู้สึกว่ามันจะช่างหนาวเหน็บเหลือเกินให้ตายเถอะพืชผักก็ปลูกไม่ได้สัตว์ก็ไม่มีให้ล่าแล้วจะอยู่รอดหรือเปล่าแต่ว่าอาหารเราเยอะอยู่นะครับผมเฮ้ยมีตั้งร้อยกว่าครับผมอ่าไหนดูซิว่าในส่วนของการ research เราไปถึงไหนแล้วตอนนี้ไหนดูซิว่า cooking เราได้แล้วหรือยังครับผมเฮ้ย cooking ก็ยังไม่ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อ part ที่แล้วเรา research เรื่องโต๊ะความรู้ระดับสองไปใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับผมมันเป็นแค่ของแต่งบ้านนะอย่างนั้นผมรอ cooking แล้วกันโอเคครับผมรออีกนิดนึงอ่า research ไปรู้สึกว่าเราจะมีพนักงาน research อยู่สองคนนะหลังจากเมื่อ part ที่แล้วนะผมที่ผมได้ทำการ research โต๊ะความรู้ระดับสองมานะแต่ว่าเฮ้ยหอคอยแห่งความรู้ทั้งปวงของเรามันชักแคบเกินไปแล้วครับผมอาจจะต้องมีการขยายส่วนบนขึ้นมานะเราจะได้ใช้วางโต๊ะ research ระดับสองได้นะครับผมอ่ะว่าแล้วก็ขยายเลยปึ๊บอ่าตรงนี้ลบไปก่อนตรงนี้ไม่สามารถที่จะวางได้ครับผมโอเคมันขยายเพิ่มได้แค่บล็อกเดียวเท่านั้นนะฮะโอเคไม่เป็นไรบล็อกเดียวก็บล็อกเดียวอ่ะค่อยๆทำไปนะฮะปั๊บนี่แล้วก็ต่อพื้นนี่ให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะอ่าอะไรประมาณนี้ก็ได้ไม่เป็นไรปึ๊บขยายให้มันใหญ่ๆไปเลยนี่ชั้นบนจะได้วางโต๊ะ research เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะฮะตรงนี้ก็ตรงนี้ถึงตรงนี้นั่นแหละกำแพงอันเก่าก็ทำลายทิ้งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราทำการขยายกำแพงออกมาอีกนะครับผมอ่าจะได้มีพื้นที่ในการวางโต๊ะ research อันใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะนี่ปุ๊บกดทำลายไปเรื่อยนะฮะเฮ้ยอ่ะประตูก็ทำลายนี่ทำลายให้หมดเลยแล้วก็ทำการวางแนวกำแพงนะครับผมขยับออกมาแบบนี้นี่ปึ๊บโอเครู้สึกว่าตรงมุมเราจะวางไม่ได้นะครับผมวางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่วางสิครับอ่าอันนี้มีเป็นบันไดใช่ไหมงั้นเราจบที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ขยายออกมาปึ๊บอ่าตรงนี้วางได้ปะอ๋อวางได้อ่ะปึ๊บนี่ทีนี้เราก็จะได้ห้อง research ที่ใหญ่มากขึ้นนะครับผมอ่าตรงนี้วางไม่ได้ปะโอเควางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมค่อยๆทำนี่อ่าอะไรแบบนี้นะฮะเฮ้ยมีงานให้ทำอีกแล้วพวกเราขยายห้อง research ไปดีกว่านี่แน่โชเดโชเดโชเดโอ้โหช่วยกันใหญ่เลยครับผมงานนี้มาครับผมพนักงานก่อสร้างเยอะมาก <laughs> เออนี่อ่ะตอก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 เข้าไปครับผมขยายห้องขยายห้องครับผมนี่ปูพื้นปูพื้นอ่าเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อตรงนี้พื้นมันรั่วอ่ะนี่วางพื้นก่อนปึ๊บนี่ตรงนี้ต้องวางไหมตรงนี้ก็ต้องวางปึ๊บโอเคอ่าตรงนี้ด้วยนั่นแหละอ่ะไปต่อครับผมเฮ้ยฝั่งนี้ก็ต้องวางนี่หว่าอ่าวางมันถึงจุดนี้ตรงนี้ก็ วางมาถึงจุดนี้ นั่นแหละครับอ่ะจัดการครับผม ทำไปเรื่อยๆนะฮะนี่ต่อพื้นนี่ไหนนี่แน่ โอเคช่วยกันช่วยกันอ่า ได้ห้อง research ที่กว้างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ทำเป็นหลังคาปิดแบบนี้เลย อ่าปุ๊บ นี่หลังคาเออตรงนี้วางไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยตรงนี้วางหลังคาไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับผมวางแบบบุดๆเบี้ยวๆไปก่อนแล้วกันครับผมเพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จนะครับผมอ่าเราต้องรอให้การก่อสร้างมันเสร็จก่อนนะครับผมเราถึงจะวางหลังคาได้แบบเต็มพื้นที่นะอ่าต่อไปก็โต๊ะ research ระดับสองอันไหนคือโต๊ะ research ระดับสองอันนี้ใช่ปะ เออแต่ว่ามันก็ต้องใช้สองแบบครับผมทั้งแบบหนึ่งและแบบสองนะฮะอ่ะงั้นเราลงระดับหนึ่งกันแล้วกันนี่โต๊ะ research ระดับหนึ่ง อ่าหันหน้าให้ถูกนะครับผม อ่าตรงนี้หนึ่งอันโอ้โหวางได้สองตัวสามตัวครับผมแล้วก็โต๊ะ research ระดับสองอ่าหันให้ดีๆนะครับผมโอเคนี่ได้โต๊ะ research ระดับหนึ่งแล้วก็โต๊ะ research ระดับสองนะฮะ นี่แล้วก็ปล่อยเขาทำงานไปโอ้โหเป็นหอคอยที่ดูแลช่างอลังการเหลือเกิน ไหนดูซิ ตอนนี้ใครทำอะไรอยู่โอ้โหเฮ้ยเมื่อไหร่จะหมดหน้าหนาวสักทีวะเนี่ย เฮ้ยสัตว์ก็ไม่มีให้ล่าเฮ้ย ผมเห็น ผมเห็นอะไรบางอย่างน้องหมาวะเฮ้ยมีน้องหมาเหลือให้เรากินหนึ่งตัวครับผมอ่าจัดการไปสิครับ จัดการไปสิไล่ล่าน้องหมาก็ดีกว่าเฮ้ยพวกเรามีเนื้อกินกันแล้วเว้ยลงไปลงไปเอ้ยแดกหมาก็ดีกว่านี่นี่ตามไปตามไปครับผมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้นี่มันไม่ใช่มือธนูนี่หว่าไอ้บ้าวิ่งเข้าไปเดี๋ยวก็โดนหมากัดตายเดี๋ยวก่อน อ่ามาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่โจเอมม่ามาแล้วครับผมโจเอมม่ามือธนูยิงโอ้โหแม่นซะด้วยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะโดนไหมวะน่าจะโดนอยู่นะ มาช่วยตีช่วยตี แกตายซะเอาเนื้อของแกมากินซะนี่เรียบร้อยครับผมได้เนื้อน้องหมามาแล้วเฮ้ยหวานนมตุ้มกระดูกอ่าปึ๊บไปเข้านอนกันก่อนดีกว่าครับผมมืดละ เฮ้ยอ่ะนอนหลับนอนหลับ นี่หอคอยด้านบนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมสร้างเป็นเตียงนอนด้านบนดีกว่าเฮ้ยเวลาพนักงาน research มัน research เสร็จปุ๊บมันจะได้นอนเลยนะฮะไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับผมเฮ้ยมันลำบากอ่าจัดไปเตียงนอนเรามีพนักงาน research สองคนนะครับผมก็จัดไปสองเตียงสิครับผมอ่าอันนี้อันนึงแล้วก็ ตรงนี้อันนึงโอ้โหช่างเหมาะอีกนักมุมนี้นี่ถ้าไม่ต้องลงไปกินข้าวด้านล่างนี่จะดีมากเลยนะครับผม <laughs> เฮ้ย research แล้วก็นอนแล้วก็กินอยู่ข้างบนเนี่ยแหละฮะ เดี๋ยวดูซิว่าแถวบ้านเรามีต้นไม้หรือเปล่าอ่าปุ๊บนี่ตัดให้หมดเลย หลังๆนี่ขาดแคลนต้นไม้มากนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะกดผิดเหรออันนี้กดรูปขวาน ตัดให้หมดครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็กดเก็บเกี่ยวนะฮะอะไรที่เป็นต้นหญ้าก็เก็บให้หมดต้นไม้ก็ตัดให้หมด โอ้โหเพราะว่าโครงการบ้านเรามันใหญ่มากเลยนะใช้ไม้เยอะมากครับผมผมว่าไปไปประมาณในแผนที่ไม้มันจะไม่พอหรอกมั้งเนี่ย เอ้ยถ้าเราไม่ปลูกเองนะฮะไหนเดี๋ยวขอลงไปดูห้องเก็บอาหารใต้ดินเด้ เฮ้ยเกมนี้มันเสียอยู่อย่างเดียวครับผมไอ้ตรงแบบชั้นต่างๆอ่ะมันมองยากมากเลยว่ะ อ่าปึ๊บปึ๊บอ่านี่ไงโอ้อาหารยังมีเยอะอยู่ครับผม โอ้มีทั้งเนื้อมีทั้งสตูนะครับผมเรียกได้ว่าเยอะมากครับผมคิดว่าเราน่าจะรอดพ้นจากหน้าหนาวนี้ไปได้นะฮะเฮ้ยต้องขอบคุณน้องหมาฝูงนั้นจริงๆที่มาบุกบ้านเราทำให้เรามีเนื้อกินจนถึงวันนี้เราจะไม่ลืมพวกแกเลยอ่าไหนดูการ research ได้ไปถึงไหนแล้วนี่มาแล้วครับผมโต๊ะ cooking เนี่ยแหละครับที่ผมต้องการว่าแล้วก็จัดไป โอเคครับผมไล่ research ทีละแถวทีละแถวนะครับผมอ่านี่เฮ้ยห้องโถงเรายังไม่เสร็จเลยว่ะ เออห้องโถงเรายังไม่เสร็จเลยให้ตายเถอะเดี๋ยวบริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นห้องเก็บอาหารอีกที่หนึ่งแล้วกันนี่โอเคครับผมรีบขุดให้เสร็จเลยโอ้โหเฮ้ยตรงนี้มีดินให้ขุดอีกเพียบเลยแล้วก็บริเวณใต้ห้องโถงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นห้องทำงานแล้วกัน อ่าไหนดูซิ เฮ้ยไอ้นี่เขาทำอะไรอยู่อะอ๋อนั่งโขกหมากรุกคนเดียวให้ตายเถอะเล่นคนเดียวก็เล่นได้ด้วยวะเนี่ยอ่าข้างบนก็กำลัง research กันอยู่อ่าพูดถึง research ไหนดูซิว่าพอ research ไปถึงไหนแล้ว เฮ้ยอันนี้ขาดอีกสามสิบเล่มว่ะ อันนี้ขาดเอ้ยมันต้องใช้หนังสือ research สีแดงด้วยนะอันนี้ โอเคตอนนี้ผมมีแต่หนังสือ research สีน้ำเงินนะฮะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกับดักกับประตูนะครับผมต้องใช้หนังสือ research สามสิบอันอันนี้มันจะเป็นหอกไม้นะครับผม หอกไม้แต่เอาเข้าจริงนะครับผมเกมนี้มันมีอาวุธให้เราเก็บเยอะมากเลยนะเวลาศัตรูมันบุกบ้านเรามันก็ทิ้งไว้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะขุดดินนะครับผมแล้วก็ทำห้องเก็บอาหารเพิ่มนะอ่าว่าแล้วก็ขุดเลยนี่เอาตรงนี้เลย ทำห้องใหญ่ๆเลยนะฮะนี่จะได้แบบเก็บอาหารได้แบบเยอะๆอ่าเอาใหญ่แบบนี้เลยจะได้ไม่ต้องทำอีกนะครับผมรู้สึกว่าผมจะทำหลายรอบนะสำหรับห้องเก็บอาหารเนี่ยเฮ้ยอาหารมันเริ่มเยอะครับผมไม่มีที่เก็บ อ่ามีคนมาขุดแล้วครับผมตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เสร็จแล้วนี่หว่าอ่าเสร็จแล้วก็ทำเป็นห้องเก็บอาหารอีกที่หนึ่งครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ามีหลายห้องเหลือเกินหลายห้องหลายตำแหน่งอ่ะ เฮ้ยหน้าหนาวได้ผ่านพ้นไปแล้วครับผมตอนนี้เยี่ยมไปเลยอ่ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกผักกันได้แล้วครับผมตอนนี้อ่าในที่สุดหน้าหนาวก็ผ่านไปแล้วตอนนี้ก็ปูพื้นกันเลยนี่ อ่าโชว์นั่นแหละครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องเก็บอาหารอีกที่หนึ่งนะฮะห้องเก็บอาหารเยอะมากบ้านผม อ่าเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บ อ่าปูพื้นอีกอันหนึ่งนั่นแหละเอามามามาเริ่มปลูกผักเลยครับผม อ่าต้องรีบปลูกแล้วก็รีบเก็บเกี่ยวนะครับผมก่อนที่มันจะหน้าหนาวอีกรอบหนึ่งนะ คราวนี้มาปลูกแม่งทุกสิ่งทุกอย่างครับผมอ่าเริ่มด้วยกระหล่ำครับผมมาละเอาสิบช่องไปเลยครับผมสิบช่อง สิบช่องสิบช่อง อ่านี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สิบคูณสิบนะฮะประมาณนี้ โอเคแล้วก็ต่อด้วยเอาของกินก่อนดีไหมอันนี้เป็นแฟกนะครับผมอ่าเอานี่ดีกว่าแครอท มา เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เว้นไว้หนึ่งช่องดีกว่าไว้เดินเออไว้เดินครับผมมันจะได้แบบดูสวยงามนะต้องเว้นช่องไว้ด้วยอ่าแล้วก็แครอทเอาแครอทอยู่ไหนวะอ๋อนี่แครอทครับผม มาสิบช่องครับ จัดไปแบบเต็มๆอ่าต่อด้วยบีทรูท บีทรูทครับผม มา ปึ๊บ สิบช่องอ่าสิบคูณสิบอันนี้เป็นข้าวบาเล่ อันนี้เป็น herb herb นี่สำคัญมากเฮ้ยแต่ว่าไอ้ตรงที่เป็นดินเหนียวเราไม่สามารถที่จะปลูกพืชได้นะเสียดายว่ะ เออเฮ้ยเนี่ยต้องปลูกตรงที่แบบเป็นที่เขียวๆแบบนี้นะฮะ herb นี่ต้องปลูกเยอะหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่าบ้านเรามีเรื่องบ่อยมากครับผม อ่าต่อจาก herb ก็เป็น เอาข้าวบาเล่ดีกว่าข้าวบาเล่อ่าหาที่วางก่อน อ่าเริ่มปลูกแล้วครับตอนนี้ โอเคนี่พนักงานขุดก็ขุดไปพนักงานปลูกก็ปลูกไปฮะ นี่นี่นี่ อ่าปลูกไม่ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้บ้านเราตอนนี้ครับผมรู้สึกว่าจะเริ่มเป็นระบบระเบียบแล้วนะคือตอนนี้นะครับผมผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่สร้างนู่นสร้างนี่นะครับผมเดี๋ยวก็จะมีคนมาทำงานเองนะฮะ อ่าตอนแรกๆก็จะยุ่งยากหน่อยครับผมเกี่ยวกับการทำจ็อบงานต่างๆนะครับผมพอระบบงานอะไรมันเข้าที่นะครับผมเดี๋ยวก็สบายเองนะฮะทีนี้ก็รอแค่สมาชิกใหม่นะครับผมอพยพเข้ามาในเมืองนะครับผมอ่ายิ่งสมาชิกใหม่เยอะนะครับผมเราก็ยิ่งสบายมากขึ้นนะฮะอ่าปึ๊บ นี่ขุดไปขุดไป เฮ้ยตรงนี้ก็ทำการเก็บก่อนมันเกะกะอ่าพวกขี้ทงขี้เถ้านะฮะเฮ้ยตรงนี้ต้องยกเลิกการขุดก่อนอ่าเพราะว่ามันเป็นแนวกำแพงของเรานะฮะอ่ายกเลิกไปก่อน ยกเลิกให้หมด ปั๊บเฮ้ยมีคนบุกมามาเลยมาเลยกำลังต้องการ มาโอ้โห มาแล้วครับผมกี่คนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเท่ากับสมาชิกในบ้านเราพอดีเลยฮะ มาเจ็ดคนเหรอมาพวกเราจัดทัพก่อนจัดทัพก่อนนี่คุมให้หมดเลยมารวมตัวกันก่อนมารวมตัวกันก่อนมามันบุกแล้วครับผมทีนี้นะครับผมผมจะเป็นคนควบคุมการออกศึกด้วยตัวเองนะฮะผมจะไม่ปล่อยให้เขาต่อสู้ด้วยตัวเองแล้วครับผมรู้สึกว่าในช่วงหลังๆนี่คนในบ้านเรานะครับผมเจ็บหนักเยอะนะศัตรูเก่งมากขึ้นนะฮะมาปุ๊บอ่าไอ้นี่เข้ามาในแนวของธนูแล้วครับผม จัดการสอยก่อนเลย คนละตัวบนตัวหนึ่งก็ก็อดวินนะฮะนำหน้าก่อนเลยก็อดวินนี่ต้องเป็นตัวปะทะเว้ยเพราะว่าโหดสุด ตามด้วยโจรนะครับผม มามาพวกนี้ น้องใหม่ เข้ามาแล้วปุ๊บ อ่า ถอยมาก่อนถอยมาก่อนโอเคลุมอันนี้เพียงพัมแล้วลุมครับผม เฮ้ยไอ้นี่มันจะวิ่งขึ้นไปหานักธนูปะเนี่ยไอ้นี่มันแสบครับผมไอ้ตัวล่างมันแสบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า ไอ้บ้าเอ้ยมันขึ้นไปหานักธนูมันผิดแผนนี่หว่า อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะยิงไอ้นี่เลยจากการ ไอ้นี่ยิงตัวนี้ ปุ๊บอ่ะ โดนปะนั่น ปุ๊บอ่ะโดนอยู่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเด้นูเนียละ ไอ้นี่ขึ้นมาช่วยด้านบนเออ ขึ้นมาช่วยมือธนูด้านบนด้วยตรงนี้ก็นูเนียกัน อ่าก็มาเด้ ปุ๊บอ่าไปช่วยเขาไปช่วยเขา นี่เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง ก็มาสิครับเป็นไงล่ะเกาะแตกเกาะแตก เอาละครับผมนัวเนียแล้วเฮ้ยมันขึ้นไปสามคนเลยว่ะข้างบน ขึ้นไปช่วยด้านบนด้วย นั่นแหละ ข้างล่างก็เหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะศัตรูไอ้ตัวนี้ อ่าให้กอนบินจัดการ โชว์ มา ขึ้นไปด้านบนฮะ ก็อดวินจัดการไอ้นี่เด้ เหลือตัวเดียวเนี่ย เอ้ยโอ้โหไม่ต้องแล้วฮะไม่ต้องถือมือก็อดวิน นี่เรามีชาวบ้านบาดเจ็บสองคนนะฮะ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ได้สู้ได้มือธนูถอยเด้มือธนูถอยเด้ อ่า แต่มันไปยืนเดี่ยวตัวต่อตัวฮะ ถอยก่อนมือธนูมันต้องถอยเด้เออตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนนั่นแหละ นี่แล้วก็ยิงจากระยะไกลแบบนี้ อ่า ป้าบ เอาไอ้บ้าเอ้ยสึกไม่ยิง อ่ะนี่แหละ โอ้ติดเสาวะน่ะอ่ะยังไงก็ชนะ แต่ว่ามันจะมีคนรอดอยู่สองคนนะครับผมเฮ้ยเราไม่ปล่อยมันเราไม่ปล่อยมัน อ่ะไอ้พวกที่ไม่สบายก็ไปนอนซะอ่าที่เหลือก็ลุยต่อครับผม ก็อดวิน เก็บไอ้นี่เด้ นั่นแหละ โจรเก็บไอ้นี่ ตามมันไปอย่าให้มันรอด อย่าให้มันรอด เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วฮะ มันไม่ไหวแล้วโอเคเรียบร้อยครับผมตายยกแก๊ง อ่ะไปแยกย้ายกันไปพักผ่อนได้ละโหโอเคได้ของเพียบเลยเนี่ยครับผมเราแทบไม่ต้อง craft อาวุธ craft เสื้อใส่เลยแต่ว่าในช่วงหลังๆนะครับผมเราก็ต้องมีการ craft มาเนื่องจากว่าไอ้ของที่ศัตรู drop ให้นะครับผมมันจะเป็นของแบบธรรมดาธรรมดาครับผมก็เรียกได้ว่าพอใส่ได้ในช่วงแรกนะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆนี่คือเราต้อง craft เองเว้ยมันถึงจะได้ของเจ๋งๆอ่าพวกเราไปเข้านอนก่อนไปเข้านอนก่อน นี่ได้เวลาเข้านอนพักผ่อนนะฮะ ไป มาแยกย้ายกันนอนเรามีชาวบ้านบาดเจ็บสองคนนะฮะเฮ้ยใครว่างๆก็ไปรักษาเพื่อนหน่อยเด้เอาโคลิงไปแล้วครับผม มาเดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่ นี่โอเคโคลิงทำการรักษาแล้วฮะอ่าจะสำเร็จหรือเปล่า น่าจะสำเร็จนะครับผมเพราะว่าโคลิงค่อนข้างที่จะมี skill ทางด้านการรักษาเยอะอยู่นะ ไหนดูซิเยอะจริงหรือเปล่า อ่าโคลิงโคลิง แค่ มี skill แค่หนึ่งเองแต่ว่ามีดาวนะเว้ยเอ้ยติดดาวหนึ่งดาวครับผมแปลว่ามีโอกาสที่จะเป็นคุณหมอที่ดีได้นะครับผม ปลูกผักกันไปอ่าโอเคฮะตอนนี้ชาวบ้านของเราก็กลับคืนสู่สภาพเดิมนะฮะกลับมาสู่วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับผมอ่าปลูกผักกินเอง อ่ะนี่ทำไปเรื่อยๆห้องเก็บอาหารใต้ดินอันใหม่ของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะทำหลังคาคุมเอาไว้เลยดีกว่าอ่านี่ปุ๊บตั้งเสาเอาไว้ฮะ ปั๊บ อ่าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็ ขยับมาตรงนี้ฮะ เฮ้ยมันมองยากจังเว้ย อ่าปุ๊บคือเกมนี้นะครับผมทุกอย่างดีหมดเลยยกเว้นอ่าเวลาเราสร้างสิ่งก่อสร้างเป็นชั้นๆเนี่ย เออ มันจะคลิกยากไปหน่อยอะฮะ อ่ะปุ๊บวางเป็นคาน นี่นั่นแหละโอเค ตรงบริเวณด้านใต้ห้องโถงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะอ่านี่วางเป็นโต๊ะ butcher สองอันไปเลย ปั๊บแล้วก็ ต้องมีเตาด้วยนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีโต๊ะทำครัวแบบใหม่นี่ไงโต๊ะทำครัวแบบใหม่ที่เราเพิ่งได้มาอันนี้ต้องจัดครับผมบอกไว้เลย อ่าแล้วแบบเก่าอยู่ไหนวะ อันนี้เป็นเตาลมควันเนื้อนะฮะเอ้ยอันนี้ก็ต้องมีว่ะอ่ะวางไว้ใกล้ๆกันแล้วกัน นี่เรียกได้ว่าเวลาใครจะมาทำครัวต้องผมให้มาทำตรงนี้นะ สองเตาไปเลยฮะเผื่อว่าในอนาคตต้องผมเราจะมีพ่อครัวหลายคนนะแต่ว่าตอนนี้มีหลักๆอยู่แค่คนเดียวครับผม <laughs> คนอื่นก็ช่วยได้นะแต่ว่าคนอื่น skill มันไม่ค่อยสูงไง อันนี้เป็นโต๊ะใหม่เว้ยเป็นโต๊ะทำอาหารอันใหม่ที่ผมเพิ่งได้มา อ่าอันนี้เป็นโต๊ะอะไรเนี่ยอ๋อ blacksmith ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันบริเวณห้องโถงก็วางเป็นโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่นะครับผมอ่าเอาไว้สังสรรค์กัน เดี๋ยวกันนะอันนี้เป็นบัลลังก์พระราชาใช่ไหมแล้วก็วางโต๊ะประชุมของพวกเราอัศวินนะฮะนี่จะประชุมก็ได้หรือจะกินข้าวก็ได้นะครับผมสังสรรค์ก็ดี อ่าตรงนี้แล้วกัน หนึ่งตัว ตรงนี้อีกหนึ่งตัว นี่ ทำเผื่ออนาคตเลยนะครับผมเผื่อว่าสมาชิกเยอะเว้ย นี่แล้วก็วางเก้าอี้ ปั๊บ นั่นแหละ ปึ๊บ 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 อ่ะประมาณนี้ก่อนละกัน นั่นแหละครับผมนี่คือห้องโถงพระราชาของเรา อ่ะเรียบร้อย ไหนดูซิ มีอะไรให้ทำอีกหรือเปล่านี่ที่เล่นเกมหมากรุกครับผมที่เล่นเกมหมากรุกเอาวางไว้ตรงระเบียงดีกว่า อ่าตรงนี้ได้ไหม ผมว่ามันเด่นเกินไปว่ะเอาวางไว้ด้านข้างดีกว่านี่ระเบียงด้านข้างแบบนี้ อ่าตกเย็นๆเลิกงานก็มานั่งโขกหมากรุกกันนะครับผม เยี่ยมไปเลยโอ้โหเฮ้ยใช้ได้ว่ะสวยงามเฮ้ยตรงกลางวางได้อีกครับผม นี่แหละ เอาไว้เล่นหมากรุกให้พระราชาดูนะฮะ โอเคสร้างไปสร้างไปเฮ้ยผักเริ่มเยอะแล้วผักเริ่มเยอะแล้ว อ่า โคตรจะอลังการนะครับผมดูในห้องโถงเรา มาครับผมใน part นี้เราจะเริ่มทำกำแพงเมืองกันแล้วนะนี่ ผมจะใช้เป็นกำแพงดินเหนียวก่อนนะเพราะว่าดินเหนียวเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆเลยครับผมในบ้านเรา เนื่องจากว่าเราขุดดินลงไปปุ๊บเจอแต่ดินเหนียวครับผมและพวก limestone พวกก้อนหินนะครับผมมันค่อนข้างที่จะมีน้อยไง อ่ะไม่เป็นไร เอาดินเหนียวไว้ก่อนแล้วกันปึ๊บเนี่ยนะฮะสร้างง่ายดี โอเคตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงเมืองเฮ้ยอีกนิดเดียวจะออกนอกกรอบเมืองแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะเมืองเราใหญ่ไปปะวะ อ่านี่กำแพงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะ โอเคค่อยๆทำไป ปึ๊บ นี่ดูด้านนี้เด้ อ่ามาแล้วโอ้โหสร้างอย่างไวครับผม สร้างอย่างไว ดินเหนียวเรามีเยอะมากอ่ะ อ่ะนี่สร้างไปสร้างไป ปึ๊บไอ้พวกขุดก็ขุดไปโอ้โหดูเด็ดด้านล่างนี่ถ้าเสร็จแล้วก็มันจะเป็นที่เก็บอาหารที่โคตรใหญ่ครับผมใหญ่มากเลย อุ้ยผักอย่างเขียว เฮ้ยผักขึ้นแล้วถ้าเก็บบนนี้แล้วก็โอ้โหเราจะมีอาหารแบบโคตรเยอะเลยนะ อ่าตรงนี้ก็เหลือแค่ประตูอ่ะประตูมันยังไม่เสร็จครับผมต้องใส่ขาดไม้ป่ะวะ เออเนี่ยบานประตูก็ยังไม่เสร็จนะเนี่ย ต้องรอกันต่อไป เหมือนว่าตอนนี้เราจะขาดแคลนไม้นะ รู้สึกว่าเมืองเรามันจะใหญ่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องหาที่เก็บศพใหม่ว่ะเนี่ยผมว่าผมจะเอาศพมาทิ้งไว้ในหลุมตรงเนี้ยอ่าแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นประตูฮะเราขอตั้งชื่อประตูส่วนนี้ว่าประตูผีแล้วกันเฮ้ยเป็นไงล่ะเรียกกันได้ว่าเป็นประตูที่ใช้สำหรับทิ้งศพของพวกศัตรูนะฮะ อ่าโอเคนี่ปลดล็อกเอาให้หมดเลย ทีนี้ก็เหลือแค่กับดักอันนี้นะฮะมาค่อยๆทำไป นี่ประตูผีครับผมเอาเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอมันมาอีกแล้วครับผมก็มาดิครับกำลังรอมาล่อมันเข้ามาล่อมันเข้ามา ล่อมันเข้ามาในบ้านครับผม เข้ามาเข้ามา เฮ้ยอ่าเนี่ยแหละครับผม มือธนูตั้งวงรอเก็บไอ้นี่ก่อนเลย อ่าตึก ยิง สังหารมันทีละตัวครับผมทีละตัว อ่านี่ โดนไหม ตึกโอ้โหครึ่งหลอดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนหามุมยิงก่อนซ้ำอีกทีหนึ่งเฮ้ยอันนี้เอาคนตีเลยดีกว่า มือธนูยิงตัวนี้ อ่ามาแล้วครับผม ตึกโอ้โหล่วงไปเดมันคือการรบแบบมีแบบแผนครับผม ยิงตัวนี้ อ่า อ่าโอเคครับผม ยิงเสริมเข้าไปปะทะแล้วครับปะทะแล้วตอนนี้ อ่ายิงไอ้ตัวเลือดเยอะก่อนครับผม ตึกโอ้ยเป็นไงล่ะ นี่ถ้ามือธนูสักห้าตัวนะพวกมึงไม่รอดเลยนะเนี่ย นี่แค่สองตัวนะเนี่ยโอ้โหเป็นไงล่ะ สองตัวแต่สายโหดเว้ย เอ้ยไอ้นี่งงๆเงินละเก็บมันครับเก็บมัน เก็บมันอย่าให้เหลือ ตึกเป็นศพสิครับเหลือตัวหนึ่งลุมกระทืบแม่งเลย เรียบร้อยครับผมชัยชนะเป็นของเรา โอ้โห โอเค แหม่มันช่างง่ายดายจริงๆกับศึกครั้งนี้ให้ตายเถอะ เฮ้ยเหลือสองตัวนี่หว่าไอ้บ้าไอ้ลุมกระทืบมัน อย่าให้มันหนีไปได้ มันกำลังจะออกจากวงการยิงธนูแล้ว จึกเรียบร้อยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่เข้าได้แต่ออกไม่ได้เว้ยเฮ้ยโอเคเสร็จแล้วก็ทำการ อ่าปล่อยให้เขาไปนอนหลับกันนะฮะโอ้ยของเพียบเลย อ่าปุ๊บเดี๋ยวเก็บศพก่อนเก็บศพให้หมด อ่าเรียบร้อยแล้วก็ใครอยากจะไปนอนก็ไปนอนนะฮะรู้สึกว่าจะมีชาวบ้านบาดเจ็บอยู่แค่สองคนนะ ไม่ใช่ปัญหาครับผมเฮ้ยเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป <laughs> ไอ้คนนั้นน่ะ เลือดลดเกินครึ่งเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวดูเด้ปุ๊บอ่ะไปนอนไปพักผ่อนเดี๋ยวมีคนรักษาให้นะฮะ เฮ้ยดูพืชผลไร่นาแล้วสิครับผมโคตรเยอะอ่ะกดเก็บเกี่ยวให้หมดเลย นั่นแหละรู้สึกว่าตอนนี้จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับผม ไอ้พวกนี้ต้องเก็บเกี่ยวหรือเปล่าวะ เอางี้ดีกว่าเกมเนี้ย เราต้องกดคำสั่งเก็บเกี่ยวหรือเปล่าหรือว่าพอถึงเวลามันจะเก็บเองเออไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะปกติเวลาผมจะเก็บเกี่ยวนะผมผมจะใช้คำสั่งเก็บเกี่ยวนะ เออ อ่ะเก็บไปเก็บไป นี่นั่นแหละครับผมได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเพราะว่าเห็นไหมมันจะมีไอร้อนนะครับผมคือในช่วงหน้าร้อนอ่ะผมไม่มั่นใจนะครับผมมันอาจจะทำให้ต้นไม้เราตายก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงหน้าฝนให้หมดก่อนนะฮะ ไม่งั้นเราอาจจะแป๊กก็เป็นได้นะอ่ะเร่งเก็บเกี่ยวตอนนี้ อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอ่ะกด save ก่อนเลยครับผมเพื่อความมั่นใจ นั่นแหละ แล้วกดแหละอ๋อกด back โอเค มาโอ้โหเฮ้ย ดูดิ เมืองเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่ะเริ่มมีกำแพงแล้วครับผม เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย